ต้นตะเคียนกับความเชื่อในวันหวยออก เชื่อกันว่ามีวิญญาณของหญิงสาวผมยาวสวมชุดไทย โบราณเป็นดั่งรูปเทวดาคอยปกป้องต้นตะเคียนที่ตนได้สิงสถิตอยู่นั้น จากภัยอันตรายร้ายต่างๆแล้ว ต้นตะเคียนยังขึ้นชื่อในเรื่องของความมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่คาดไม่ถึงจากต้นไม้ธรรมดาหนึ่งต้นนอเพราะอะไรต้นตะเคียน จึงกลายเป็นตำนานของความอาถรรพ์และกาลเวลาไม่อาจลบล้างความเชื่อนี้ว่ากันว่าใครที่คิดจะตัดต้นตะเคียนหรือทำลายโค่นล้มขนผู้หรือทำลายโน้น จะไม่มีวันอยู่อย่างสงบสุข เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อกันว่า สิงสู่อยู่ในต้นตะเคียนไร้กาจและห่วงพื้นที่ของเขาเป็นที่สุด ผลลัพธ์ที่เกิดจากสิ่งที่มองไม่เห็นจะทำให้เกิดเหตุการณ์ร้ายอย่างคาดไม่ถึงในปัจจุบันนี้ จะหาดูต้นตะเคียนที่เป็นต้นไม้ยืนต้นแทบไม่มีให้เห็นแต่จะสามารถพบได้ในวัดที่ขุดพบต้นตะเคียนโบราณอายุหลายร้อยปีที่จมอยู่ในแม่น้ำสำหรับนักเสี่ยงโชค ในทุกๆ ครั้งที่มีขุดค้นพบต้นตะเคียนจากพื้นที่ต่างๆ เมื่อข่าวสารแพร่กระจายออกไปผู้คนจากทั่วสารทิศในเมืองไทย ก็จะหลั่งไหลไปเคารพบูชาด้วยความเชื่อที่ว่าอิทธิฤทธิ์ของเจ้าแม่ตะเคียนจะเนรมิตเลขเด็ดให้ พวกเขาได้อย่างแม่นยำเรื่องเล่าต่อต้นตะเคียนอายุกว่า 100 ปีวัดป่าอรุณธรรมที่ว่าหน่วยงานในการสร้างเขื่อนขุดพบต่อต้นตะเคียนขนาดใหญ่ อายุ100 กว่าปีแต่ไม่สามารถยกขึ้นมาได้แม้จะใช้รถแมคโครขนาดใหญ่ มายกก็ตามก็ไม่สามารถยกได้ ส่วนเจ้าของรถแมคโครอยู่ที่บุรีรัมย์จะขอนำเอาต่อต้นตะเคียนนำกลับไปที่จังหวัดบุรีรัมย์ด้วยสรุปแล้ว เอากลับไม่ได้จะพยายามเท่าไรก็ไม่เป็นผล หน่วยงานในเขตพื้นที่จึงได้นิมนต์หลวงพ่อชุมพรมาทำพิธีถ้าหากครั้งนี้ยกขึ้น จะนำถวายหลวงพ่อชุมพรนำไปไว้ที่วัด ให้เป็นของวัดไปหลวงพ่อท่านเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้หนึ่งวันที่ท่านจะไปทำพิธีรับต้นตะเคียนในขณะที่ท่านกำลังนั่งกรรมฐานท่านได้เห็นสีกามานั่งกราบอยู่ไกลๆท่านถามว่าทำไม นั่งอยู่ไกลจังไม่พูดเอาแต่ก้มหน้าก้มลงกราบแบบนั้นตลอดจนทั้งคืนท่านคิดว่ารุ่งสางจะต้องมีคนเข้ามาที่วัดช่วยเหลืออย่างแน่ จนถึงในตอนเช้าก็มีคนมานิมนต์ให้ท่านไปให้ช่วยในเรื่องการยกต้นตะเคียนขึ้นในครั้งนี้ปัจจุบันไม้ต่อต้นตะเคียนต้นนี้ได้นำมาจัดตั้งไว้ที่วัดยังณวัดป่าอรุณธรรม ยังมีเรื่องเล่าวันโกนวันพระมีชาวบ้านมัก จะพบหญิงโบราณแต่งชุดไทยบ้าง ก็นั่งบ้าง ก็ยืนบริเวณตอตะเคียนที่วัดปัจจุบันมีผู้คนหลั่งไหลไปขอโชคขอลาภกับตอตะเคียนที่วัดป่าอรุณธรรมแห่งนี้ ผู้ศรัทธาให้นามตอตะเคียนนี้ว่า แม่ย่าตะเคียนทอง
Ha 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 ha.